สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ Jitpan Channel นะครับ วันนี้พบกับรายการลองชิมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาลองชิม นม2ตัวนี้นะครับ ก็คืออันนี้ของใหม่นะครับ มาใหม่เลย เมจิ Ray นะครับ กับอันนี้ เป็นนมที่คนทำกาแฟทุกคนก็น่าจะรู้จักกันนะ mMilk นะครับ ปกติที่ร้านนะครับจะใช้ตัว mMilk ถ้าไม่มีก็จะใช้ นมเมจิฝาสีน้ำเงินนะครับ แต่ว่าวันนี้ เนื่องจากมีของใหม่มา เราก็จะมาทำการ ลองชิมกันนะครับ โดยเมนูแรกที่เราจะลองชิมกันก็คือ เป็น โกโก้ร้อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทำกันเลยครับ โกโก้นี้เราก็ผสมไว้ก่อนแล้วนะครับ ใส่พอประมาณนี้ โอเคครับ เริ่มต้นด้วย อันนี้ก่อนนะครับ นี่นะ โอเค พอประมาณนะครับ ประมาณนี้ แก้วต่อไปนะครับ เป็นนี้ โอเค โอเคนะมี2แก้วนะ เดี๋ยวเราจะให้ คนมาลองชิมนะครับว่าโอเค ดูไม่ผิดโอเคเดี๋ยวเราจะให้คนมาลองชิมนะครับ อ้าว รบกวนครับขอเวลานิดนึงครับ ให้คนมาลองชิมหน่อย มา <coughs> ให้แขกผู้มีเกียรติมาลองชิม ให้แขกผู้มีเกียรติมาลองชิม ตอนนี้ มี โกโก้ร้อน2แก้ว เป็นนม2ยี่ห้อ นมใหม่กับนม mMilk โอเคครับลอง มาอยู่นี่นะมาอยู่นี่ แล้วกล้องเห็นแค่นี้ <laughs> มุมมันกด เอ๊ะยังไง
หวานหวานว่ะ
เหรอ
หวานหวานมันมัน
โอ้โห ตายแล้วหวานหวานมันๆด้วยนมนะนมสด
อืม
อ่ะล้างปากล้างปาก
นุ่ม
นุ่มด้วย
หวานหวานมันมัน อันนี้มันแบบ มันอันเนี้ยหวานกว่านี่มัน เข้มโกโก้อ่ะ
เหรอ
อืม แต่ไม่ได้เข้มปึ๊ดนะแต่ รู้สึกว่าอันเนี้ยมันกลมกล่อมกว่า
โอ้โห เอาแล้วทุกคนมีความต่างนะครับตอนนี้
อืมอันนี้มันแบบโกโก้มันนัวไปกับนมนะแต่เนี้ยโกโก้มันจะเด่นขึ้นมามันแบบชัด
อ๋อ
อืม
ชอบแก้วไหน
ขอทีเลือกให้เลือกนี่แบบ ชอบอันนี้
เหรอ ชอบแก้วที่สองแก้วนี้
ครับ
อ่า เฉลยนะ
อ่า
แก้วแรกนะ แก้วแรก
แก้วแรกคืออันไหนอะ
ฮะ
แก้วแรกคือนี้เหรอแก้วแรก
ไม่แก้วแรกนี่ไง
อ๋อนี่
แก้วอ่ะเรียกง่ายๆทางซ้าย ทางซ้ายนั้น mMilk
อือหือ
ส่วนแก้วทางขวานี้
นมใหม่นี่ว่า
เป็น นมใหม่เมจิเล โอเคนะสำหรับเมนูร้อนนะครับเมนูร้อนคือ เมจิเลนะคือ คนชิมเขาชอบแก้วนี้ก่อนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาลองเมนูเย็นกันบ้างนะครับ ก็จะเป็นเมนูนมที่ basic เลยก็ลาเต้เย็นนะครับ เชิญกลับ
อ้าวเหรอ
เชิญกลับไป <laughs> เดี๋ยวเพื่อความมั่นใจนะผม ลองชิมด้วย ใช่เดี๋ยว อันนี้รสโกโก้มันโดดขึ้นมาเลย ส่วนอันนี้ อันนี้มันนัว อันนี้มันจะนัวกว่าโอเคเหมือนกันชอบเหมือนกัน อ่ะต่อไปนะครับ มี2แก้วเหมือนเดิมนะครับ แก้ว โอ้ เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ แก้วสีน้ำเงินนะครับ เราจะใช้นม นี้ครับ ลาเต้เย็นของเรานะครับนมใช้140 กรัมนะครับ โอเค ต่อไปสีชมพูนะครับนี่ เหมือนกันใช้ นี่ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาสกัดกาแฟกันนะครับ เฮ้ย ทุกคน สีนมมันต่างกันนะ เออว่ะ สีนมมันก็ต่างกันด้วยนะเนี่ย มองด้วยตาเปล่าก็เห็น มันจะมีแก้วหนึ่งที่แบบ นมมันสีขุ่นกว่านะ ทุกคนต้องไปซื้อมาเทียบกันเองนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวสกัดกาแฟกันนะครับ ก็ เคลียร์ผงกาแฟเก่าก่อน ขออนุญาต จะได้เห็นกันชัดๆ จะได้เห็นกันชัดๆ ชัดแล้วเนี่ย โอเคนะ กาแฟนะครับ 40 กรัมครับ โอเคนะ แก้วที่ 1 ปึ๊บ
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล จ้า อ๋อมีค่ะมีค่ะ ค่ะค่ะ
โอเคนะครับตะกี้พลาดนิดหน่อยนะ มันเลอะนิดนึง ไม่เป็นไรนิดเดียว โอเค
เดี๋ยวลูกหนูไปส่งครูอีกเลย
อ๋อครับ ก็ มีกาแฟแล้วสอง ช้อนนะครับ ต่อไป
ลูกหนูไปส่งครูอีกไม่ใช่
ชาเขียวด้วยโอเคครับ
เพิ่มฟอง
ชาเขียวเพิ่มฟอง เอ้าเปิด มีกล่องนะ
ไม่แน่ใจ
สองแก้ว สดๆเลย ลาเต้เย็น ไม่หวาน ชอบแก้วไหน
ให้กินแบบ ไม่ต้องคน
คนก็ได้ คนเลย นี่หั
อะ
นแล้วนี่ให้กล้อง
หันตูดให้กล้อง
หันตูดให้กล้อง
รู้สึกว่าสีชมพูเนี่ยจะซอฟต์กว่า
สีชมพู soft กว่า
สีฟ้ากาแฟจะเด่น
เหรอ
แต่มันก็ นัว
เหรอ อ้าวเฮ้ย ไม่ อ่ะ เป็นไงนะอีกทีดิ
สีเนี่ยสีชมพูอ่ะมันจะแบบ กาแฟมันจะเหมือนมันกลมกล่อมอ่ะมันกลืนไปกับ นมอะไรเงี้ย
อ่า
เออ มันจะไม่ค่อยขมเด่นขึ้นมาแต่ว่าสีฟ้า กาแฟมันจะเด่นมันจะแบบ
อืม
มันจะเด่นขึ้นมานะ
สีฟ้ามันจะเด่นขึ้นมา
อืมกาแฟอ่ะกาแฟมันรสกาแฟอะมันจะโดดขึ้นมาอืม
อืม
อืม
ไหนขอลองดิ
เดี๋ยวนะอืม
นั่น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 
อืม อืม อย่างที่บอก
อืม
อย่างนั้นแหละครับ
สีชมพู เดี๋ยวนะ ไม่ชัวร์
เดี๋ยวนะขอ
ใช่ใช่ สีชมพู มันนัว สีชมพูมันนัว สีฟ้ากาแฟพุ่งกว่า
อืม
แต่ปัญหาก็คือตอนนี้จำไม่ได้แล้วว่า
อ่ะ
แก้ว <laughs> แก้วไหนเป็นอันไหนอีกแล้ว <laughs> ลืมเลยเดี๋ยวนะ เขาทำสีอะไรก่อนวะเนี่ย โอ้ไม่ได้จดด้วยสวยเลย
แต่ถ้าแบบชอบแบบกลมกล่อมอะก็สีชมพู
เออ กลมกล่อมสีชมพู
ใช่
อ่ะเดี๋ยว
นะ
คลิปนี้จะไม่เฉลยแล้ว
อ่า
จะไม่ย้อนไปดูแล้วเดี๋ยวเราค่อยแบบไปย้อนดูในคลิปตอนเราอัปโหลดแล้วหรือว่าเราตอนเราปิดแล้วแต่ทุกคนที่ ดูจนจบนะครับก็คือว่า อย่างที่เราบอกตะกี้
อืม
สีชมพูนัว สีฟ้าพุ่ง นะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวลูกค้ามาขอ
อืม
จบลงแต่เพียงเท่านี้
เดินเข้ามาเหมือนแบบอยู่ญี่ปุ่นเลยแบบ
อ้าวเหรอโอ้ สวัสดีจ้ะ
รีวิวส่งของหน่อยค่ะ
ค่ะมีกล่องไหม
ไม่มีค่ะ
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ปิ้นจะลิ้นเข้ามา